สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่กระผม นพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่สาม รูปปรมัตถ์ ตอนที่หนึ่งร้อยสอง อินทรียปโรปริยติญาณ ความเดิมตอนที่แล้วนายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้านผู้ค้นหาความสงบของจิตใจได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องรูปปรมัตถ์ซึ่งได้มีการกล่าวถึง รูปปรมัตถ์ซึ่งได้แก่ อุปาทายรูป อุปาทายรูปนั้นคือรูปที่อาศัยมหาภูตรูปเป็นแดนเกิด มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ รูป อธิบายจากจำนวนรูป ยี่สิบแปด ได้ง่ายๆก็คือรูปอื่นที่เหลือเว้นมหาภูตรูปสี่ จัดเป็นอุปาทายรูปได้ทั้งหมด เพราะอาศัยมหาภูตรูปเป็นแดนเกิด ข้อสังเกตของอุปาทายรูปทุกรูปคือเป็นรูปเบา ในมหาภูตรูปสี่เตโชและวายโยถือว่าเป็นรูปเบาแล้ว แต่อุปาทายรูปมีสภาพเบากว่านั้น กลุ่มแรกคือปสาทรูปห้า ปสาทรูปคือรูปที่มีความใส รูปใดมีความใส รูปนั้นเรียกว่าปสาทรูป มีห้ารูปด้วยกันได้แก่ จักขุปสาทรูปหรือประสาทตา เป็นรูปที่เกิดจากกรรม มีกรรมเป็นตัวสร้างประสาทตาให้เกิดขึ้น อยู่บริเวณกลางตาดำในดวงตา มีสันฐานเท่าหัวเหา มีเยื่อบุเจ็ดชั้น มีไว้เพื่อสำเร็จกิจสองประการคือ หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นจักขุวัตถุ คือเป็นที่อาศัยเกิดของจักขุวิญญาณสองดวง ได้แก่การเห็นภาพที่ดีและไม่ดี สอง ทำหน้าที่เป็นจักขุทวาร เป็นช่องให้รูปารมณ์ผ่านลงสู่ใจ คือเป็นประตู รับรูปารมณ์อันได้แก่สีต่างๆภาพต่างๆลงไปสู่ใจ ซึ่งจะทำให้เกิดจักขุทวารวิถีจิต ในวิถีนั้นมีจิตเกิดได้ถึงสี่สิบหกดวง ซึ่งก็คือกามจิตห้าสิบสี่ ตัดออกไปเสียแปด ในแปดดวงนั้นคือจิตที่ไปเกิดอย่างทวารอื่น ที่ไม่ใช่จักขุทวาร ก็จะเหลือเพียงสี่สิบหกดวง ในสัตว์ทั้งหลายส่วนใหญ่แล้วเกิดมาจะต้องมีประสาทตา ยกเว้นสัตว์ที่มีปฏิสนธิจิต เป็นอุเบกขาสันติรณจิต ซึ่งเกิดด้วยกำลังของกุศลที่มีกำลังอ่อน และมีอกุศลล้อมหน้าล้อมหลัง กุศลที่นำเกิดจึงมีกำลังอ่อนมาก ส่งผลทำให้ขั้นตอนการเจริญเติบโตขณะอยู่ในครรภ์ของมารดา กำลังของกุศลไม่สามารถสร้างประสาทตาได้สำเร็จ สร้างได้แต่มังสจักษุ คือมีตาดำตาขาวแต่ไม่มีประสาทตา สัตว์หรือบุคคลนั้นจึงกลายเป็นคนตาบอดตั้งแต่กำเนิด ด้วยเหตุที่ปฏิสนธิ จากอำนาจของกุศล อันมีกำลังอ่อน แต่ก็มีบางกรณี ที่สัตว์หรือบุคคลนั้นกำลังเจริญเติบโตในครรภ์ของมารดา ปฏิสนธิด้วยกุศลที่มีกำลังมาก กรรมได้สร้างประสาทตาสำเร็จแล้ว เช่นในเดือนที่เจ็ดหรือเดือนที่แปดของอายุครรภ์ แต่เนื่องจากเคยทำอกุศลที่มีกำลังแรงเอาไว้ เช่น เคยกลั่นแกล้งเบียดเบียนสัตว์อื่นให้ตาบอดหรือสูญเสียการมองเห็น อกุศลที่มีกำลังมากเหล่านั้น จะเป็นกรรมมาตัดรอน ทำให้สัตว์หรือบุคคลที่อยู่ในครรภ์นั้นต้องประสบกับเหตุที่ทำให้ประสาทตาเสียหาย เช่น มารดาได้รับเชื้อโรคต่างๆ ส่งผลกระทบให้ทารกในครรภ์สูญเสียประสาทตาตั้งแต่กำเนิด เช่นนี้ก็เรียกว่า ปฏิสนธิด้วยกุศลที่มีกำลังมาก แต่ถูกอกุศลกรรมที่เคยทำเอาไว้มาตัดรอน ทำให้มีประสาทตาไม่ครบ หรือไม่มีประสาทตา แต่คนกลุ่มหลังนี้ ส่วนใหญ่จะฉลาด เรียนรู้เรื่องต่างๆได้เร็ว เพราะปฏิสนธิด้วยทวิเหตุ หรือเป็นติเหตุกะ จะแตกต่างจากกลุ่มแรกที่อาจมีความบกพร่องทางด้านความคิดด้วย ลักษณะที่จตุกะของจักขุประสาทคือ หนึ่ง มีความใสของมหาภูตรูป ที่รับกระทบรูปารมณ์ได้เป็นลักษณะ สอง มีการชักนำมาซึ่งรูปารมณ์เป็นกิจ สาม มีการเป็นที่ตั้งรับรองของจักขุวิญญาณเป็นผล สี่ มีมหาภูตรูปอันเกิดจากกรรมที่ประสงค์จะเห็นเป็นเหตุใกล้ ในอัฏฐสาลินีอัฏฐกถา ยังแสดงความหมายของจักขุประสาทเป็นสองประการ หนึ่ง มังสจักษุ คือในตาเนื้อของสัตว์ทั้งหลาย ที่ใช้ในการมองซึ่งเกิดจากกรรม ว่าโดยองค์ธรรมคือจักขุประสาทรูป สอง ปัญญาจักษุ คือความสามารถในการรู้เรื่องราวต่างๆด้วยปัญญา เป็นการรู้ทางใจ ไม่ได้อาศัยตาเนื้อ พระพุทธองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับปัญญาจักขุไว้ห้าประการคือ พุทธจักขุ หมายถึงญาณปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่หยั่งรู้ในอัธยาศัยของโลก สัตว์โลกทั้งปวงได้ เรียกว่าอาสยานุสยญาณ และญาณปัญญาที่สามารถล่วงรู้นามอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย ว่ายิ่งหรือหย่อนเพียงใด เรียกว่าอินทรียปโรปริยติญาณ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของอินทรียปโรปริยติญาณ ซึ่งเป็นญาณอย่างรู้ในความยิ่งความหย่อนของนามอินทรีย์ในสัตว์โลกทั้งหลายที่มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะมีญาณประเภทนี้ ทั้งนี้ก็เพื่อเอาไว้ใช้ในการโปรดสัตว์ทั้งหลายให้บรรลุธรรม เนื่องด้วยปัจจัยสำคัญในการบรรลุธรรมคือความพอดีของอินทรีย์ทั้งห้า อันได้แก่ สัทธินทรีย์คือศรัทธา วิริยินทรีย์คือวิริยะหรือความเพียร สตินทรีย์คือสติหรือความระลึกได้ สมาธินทรีย์คือสมาธิหรือความแน่วแน่ในอารมณ์ ปัญญินทรีย์คือปัญญาที่จะรู้แจ้งตามความเป็นจริง ซึ่งนอกจากจะแก่กล้าแล้วอินทรีย์ทั้งหลายจะต้องมีความสม่ำเสมอกัน ไม่มีอะไรยิ่งอะไรหย่อนไปกว่ากัน เรียกว่าต้องมีความพอดีในทุกๆด้าน ทำให้อยู่ในสภาวะปัจจัย ที่จะสามารถบรรลุธรรมได้ ซึ่งญาณอย่างรู้ในข้อนี้ หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงทราบความยิ่งหย่อนในอินทรีย์ทั้งห้าแก่สัตว์ที่จะได้รับการโปรดแล้วจะทรงทำการปรับให้อินทรีย์ดังกล่าวมีความสม่ำเสมอกัน ตัวที่ยิ่งก็จะทำให้ลดลงมาส่วนตัวที่หย่อนก็จะทำให้เพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงระดับพอดี ในเรื่องนี้มีกล่าวไว้ในพระสูตรในสมัยพุทธกาล คือเรื่องของท่านพระพาหิยะทารุจิริยะ แต่เดิมท่านพาหิยะเป็นพ่อค้าทางทะเลทำการค้าขายโดยแล่นเรือสำเภาไปค้าขายอยู่ต่างเมือง มาวันหนึ่ง เรือท่านได้พบกับพายุหนักกลางทาง จนทำให้เรือแตกอับปางลง ลูกเรือทั้งหลายพากันจมน้ำตายหมด เหลือแต่ท่านพาหิยะเพียงผู้เดียว ซึ่งหากใครได้ยินก็ล้วนแต่บอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก เพราะเรือที่แตกกลางมหาสมุทรนั้น มีโอกาสที่จะมีผู้รอดชีวิตน้อยมาก แต่สาเหตุที่เหลือท่านพาหิยะเพียงคนเดียว ก็เพราะในชาตินั้น ท่านพาหิยะท่านจัดว่าเป็นปัจฉิมภวิกะ หรือแปลว่าผู้มีภพสุดท้าย คือจะเกิดชาตินั้นเป็นชาติสุดท้ายแล้ว นั่นหมายความว่าในชาตินั้นท่านพาหิยะจะต้องบรรลุอรหันต์ เป็นแน่แท้ จึงจะสามารถมีชาตินั้นเป็นภพสุดท้ายได้ ฉะนั้นตราบใดที่ท่านยังไม่บรรลุอรหันต์ก็จะไม่มีอะไรสามารถทำให้ท่านถึงแก่ชีวิตได้ ในคราวนั้นที่ท่านพาหิยะลอยคออยู่กลางทะเลเป็นเวลาหลายวัน ผ้าผ่อนเครื่องนุ่มห่มก็หลุดลุ่ย ลอยไปตามกระแสน้ำบ้าง ถูกสัตว์ในทะเลตอดเอาบ้าง จนกระทั่งอยู่ในสภาพเปลือย พอขึ้นถึงฝั่งได้ ท่านก็ได้ไปหาใบไม้ใบหญ้ามา ใช้พันร่างกายไว้เป็นเครื่องนุ่งห่มกันอุจาตา จากนั้นจึงเดินเข้าไปในเมืองในหมู่บ้าน คนในสมัยนั้นหากพบเห็นคนที่นุ่งน้อยห่มน้อย กลับพากันให้ความเคารพนับถือ เพราะเชื่อว่าเป็นคนมักน้อยสันโดษ มีกิเลสเบาบาง ไม่มักมากในเรื่องของการแต่งตัว จึงพากันคิดว่าท่านพาหิยะนั้นเป็นนักบวชที่บำเพ็ญพรต เลยเอาของมาถวายด้วยความเลื่อมใส ท่านพาหิยะเป็นผู้มีปัญญา แต่ในขณะนั้นยังเป็นปัญญาทางโลกอยู่ จึงทราบว่าคนที่มาศรัทธาเลื่อมใส ก็เพราะท่านทำตัวเป็นคนนุ่งน้อยห่มน้อย ตั้งแต่นั้น จึงครองเครื่องนุ่งห่มเช่นนั้นเป็นต้นมา เพื่อให้คน เคารพศรัทธาและเอาลาภสักการะมาถวาย เวลาผ่านไปจนกระทั่งมีคนคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ พอมีคนยกย่องมากๆเข้า ก็เผลออุปทานไปว่าตนเองเป็นพระอรหันต์จริงๆ ในขณะนั้นเอง เรื่องจึงร้อนไปถึงพรหมชั้นสุทาวาสท่านหนึ่ง ซึ่งมีบุพกรรมเคยเป็นสหายเก่าของท่านพาหิยะมาก่อน ท่านจึงได้ลงจากพรหมโลก มาเตือนท่านพาหิยะว่ากำลังเข้าใจผิดที่คิดว่าตนเองเป็นพระอรหันต์ ทั้งๆที่ไม่ได้มีคุณธรรมของพระอรหันต์อยู่เลย อย่ากระนั้นเลย บัดนี้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นบนโลกแล้ว ท่านควรไปสักการะฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จะได้รู้ว่าการบรรลุเป็นพระอรหันต์นั้น มีสภาวะที่แท้จริงเป็นเช่นไร โดยความที่ท่านพาหิยะเป็นผู้มีปัญญาอยู่ก่อนแล้ว เมื่อมีกัลยาณมิตรมาตักเตือน จึงน้อมนำเอามาใส่ตน และทำให้รู้ว่าตนเองนั้นไม่ได้มีคุณธรรมอันใดที่จะเรียกได้ว่าเป็นผู้บรรลุอรหัตผลเลย และพอมาได้ยินว่า มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้ว ก็ทำให้เกิดศรัทธาแรงกล้า เกิดปิติฟูขึ้นในใจ พรหมชั้นสุทาวาสท่านนั้นได้บอกกล่าวกับท่านพาหิยะว่า พระพุทธองค์ทรงพำนักอยู่ในเมืองที่ห่างออกไป ต้องเดินทางด้วยเท้าไกลถึงสองวัน เพียงทราบดังนั้นแล้วท่านพาหิยะจึงกล่าวขอบคุณพรหมผู้เป็นสหายเก่า และออกเดินทางไปยังเมืองดังกล่าวสองวันสองคืนโดยที่ไม่พัก เรียกว่าไปด้วยแรงปิติด้วยความอิ่มเอิบใจที่จะได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ครั้นพอเข้าไปสู่เมือง ก็เข้าสู่ข่ายพระญาณของพระพุทธองค์ซึ่งทรงทราบอยู่แล้วว่าท่านพาหิยะจะเดินทางมาพบพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงทรงแสดงนิมิตเปล่งพระรัศมีออกจากพระวรกาย ท่านพาหิยะเห็นเช่นนั้นก็ทราบได้ทันทีว่า รูปนี้แหละคือพระพุทธองค์แน่นอน จึงตรงเข้าไปกราบแทบพระบาทและกล่าวทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดตัวเอง ท่านพาหิยะได้กล่าวว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญ ได้โปรดแสดงธรรมโปรดหม่อมฉันเถิดพระเจ้าข้า ก็ในขณะนั้นแหละ ด้วยอินทรียปรูปริยติญาณที่พระพุทธองค์ทรงมีอยู่ จึงทรงทราบได้ทันทีว่า ศรัทธาหรือสัทธินทรีย์ในอินทรีย์ห้าของท่านพาหิยะนั้นมีกำลังแรงเกินไป มีปิติฟูอิ่มเอิบ หากแสดงธรรมโปรดตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ จึงตรัสว่า ยังก่อนพาหิยะเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะแสดงธรรม เป็นเวลาบิณฑบาตของตถาคต จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงดำเนินออกบิณฑบาตโดยมีท่านพาหิยะเดินตามไปด้วย ด้วยความที่ศรัทธายังมีกำลังแรงอยู่ท่านพาหิยะได้มีการทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดแทบจะทุกครั้งที่มีคนนำภัตตาหารมาใส่บาตร พระพุทธองค์ก็ได้พิจารณาว่าศรัทธาของท่านพาหิยะลดลงมาแล้วแต่ยังเกินไปอยู่เล็กน้อยจึงตรัสว่า ยังก่อนพาหิยะ ขณะนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ตถาคตจะแสดงธรรม เป็นเวลาบิณฑบาตของตถาคต จากนั้นก็เสด็จดำเนินไปรับบิณฑบาตต่อ คราวนี้มีคนมาใส่บาตรเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่ง ท่านพาหิยะก็ทูลขออีก พระพุทธองค์ก็ทรงพิจารณาอินทรีย์ทั้งห้าของท่านพาหิยะอีกรอบ ในขณะนั้นทรงตรวจสอบแล้วพบว่าอินทรีย์ทั้งห้าสม่ำเสมอกันเรียบร้อย จึงพิจารณาว่าควรจะแสดงธรรมโปรด และพิจารณาว่าควรแสดงธรรมโปรดด้วยธรรมะข้อใดจึงจะเหมาะแก่อัธยาศัยของท่านพาหิยะ พระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า พาหิยะ เมื่อเธอได้มาพบกับตถาคต ก็เป็นอันแน่นอนว่าเธอต้องได้ฟังธรรมจากตถาคตอยู่แล้ว เหตุใดจึงรีบร้อน ที่จะให้เราแสดงธรรมแก่เธอเล่า ท่านพาหิยะจึงทูลตอบว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ทราบว่า ความตายนั้นจะมาเยือนข้าพระองค์เมื่อไร ฉะนั้นหากได้พบพระพุทธองค์แล้ว มัวแต่ชักช้าอยู่ ก็เกรงว่าความตายจะมาถึงก่อน ที่จะได้ฟังธรรมของพระองค์ จะเป็นการเสียโอกาสอันมีค่ายิ่ง พระพุทธองค์ทรงได้สดับดังนั้น จึงเปล่งสาธุการออกมา ว่าสาธุ สาธุ สาธุ ดีแล้ว พาหิยะ เธอนั้นจัดเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต จากนั้นพระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรมโปรดท่านพาหิยะ โดยตรัสว่า ฟังนะพาหิยะ เมื่อเธอเห็น จงสักแต่ว่าเห็น เมื่อเธอได้ยิน จงสักแต่ว่าได้ยิน เมื่อเธอได้กลิ่น สักแต่ว่ารู้กลิ่น เมื่อเธอลิ้มรส สักแต่ว่ารู้รส เมื่อเธอรู้สัมผัส ก็สักแต่ว่ารู้ เมื่อเธอนึกคิดถึงสิ่งใด ก็สักแต่ว่าทราบ อย่าปรุงแต่งอารมณ์ลงสู่นิมิตอนุพยัญชนะ คำว่านิมิตหมายถึงรูปร่างสันฐานของสิ่งต่างๆ ส่วนอนุพยัญชนะคือรายละเอียดของสิ่งต่างๆ เช่นเวลาเห็นผู้หญิงเห็นอิสตรี ก็ให้สักแต่ว่าเห็นเป็นภาพเป็นสีต่างๆ อย่าไปปรุงแต่งว่านี้เป็นผู้หญิง และไม่ต้องลงรายละเอียดว่าเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตารูปร่างเช่นไร สวยสดงดงามหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงตรัสอีกว่า หากเธอไม่ปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆ ลงสู่นิมิตอนุพยัญชนะแล้ว เธอก็จะพ้นบ่วงของมารในที่สุด ระหว่างนั้น ท่านพาหิยะซึ่งเป็นผู้มีปัญญามาก สั่งสมบารมีมาไว้เพียงพอแล้ว ได้พิจารณาตามธรรมเทศนา และเจริญวิปัสสนาตามอยู่เรื่อยๆ จบพระธรรมเทศนา ท่านพาหิยะทารุจริยะ บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในขณะนั้น เมื่อท่านพาหิยะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้ทูลขอบวชต่อพระพุทธองค์ แต่พระพุทธองค์ทรงทราบบุพกรรมของท่านพาหิยะดีว่า มิได้สั่งสมปัจจัยแห่งการบวชไว้เลย ผ้าไตรจีวรอัฐบริขารต่างๆ ก็มิได้เคยถวายไว้ในแต่อดีต ดังนั้นจึงไม่สามารถบวชได้ นอกจากนี้ยังทรงทราบดีว่าท่านพาหิยะจะต้องปรินิพพานในวันนั้น โดยที่ยังไม่ทันได้บวช พระพุทธองค์จึงตรัสว่า พาหิยะ เธอจงไปหาอัฐบริขารทั้งหลายมา หากรวบรวมมาได้ครบแล้ว ตถาคตจึงจะบวชให้ ในตอนนั้นท่านพาหิยะมีความปีติโสมนัสที่จะได้บวช จึงรีบออกไปแสวงหาอัฐบริขารตามที่พระพุทธองค์รับสั่งให้หา แต่พระพุทธองค์ทรงทราบดีอยู่แล้ว ว่าเป็นการไปแล้วจะไม่ได้กลับมา ขณะที่ท่านพาหิยะไปคุ้ยเอาเศษผ้าจากกองหยากเยื่อเพื่อมาทำจีวร ก็มีนางยักษ์สีตนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ผูกเวรของท่านมาพบเข้าและจำท่านได้ นางยักษินีได้ไปแฝงแม่โคทำให้แม่โคขวิดเอาท่านพาหิยะจนถึงแก่ชีวิต จากนั้นมีภิกษุผ่านมาพบเห็น จึงได้ทำการเล่าลือไปว่า มีชายผู้หนึ่ง เพิ่งได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ แต่ต้องมานอนตายอย่างอเนจอนาถ จนกระทั่งเรื่องนี้เข้าสู่พระกรรณของพระพุทธองค์ พระองค์จึงได้ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอกำลังสนทนากันถึงเรื่องใดหรือ ภิกษุเหล่านั้นจึงทูลให้พระพุทธองค์ทราบว่า ชายผู้ที่เพิ่งฟังธรรมจากพระองค์ไป ถูกแม่โคขวิดตายเสียแล้ว สภาพอเนจอนาถเหลือเกิน พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พาหิยะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของเรา เพราะเป็นผู้สิ้นอาสวะแล้ว เธอทั้งหลายจงช่วยกันนำร่างของพาหิยะมา และทำการฌาปนกิจ จากนั้นสร้างสถูปเจดีย์ไว้ให้เป็นอนุสรณ์ โดยบรรจุอัฐิธาตุของท่านพาหิยะไว้ในนั้นเถิด ขณะนั้นมีภิกษุถามขึ้นว่า แล้วเพราะเหตุใดผู้ที่สิ้นอาสวะเป็นพระอรหันต์แล้ว กลับถูกแม่โคขวิดตาย พระพุทธองค์จึงตรัสถึงบุพกรรมของท่านพาหิยะว่า ในอดีตชาติ ท่านพาหิยะและสหาย ได้ล่วงเกินหญิงคณิกานางหนึ่ง ไปใช้บริการหญิงคณิกานางนี้แล้ว จากนั้นก็ชำระทรัพย์ให้นางเป็นจำนวนมาก แต่ครั้นเห็นนางคณิกาผู้นี้ มีทรัพย์ที่เก็บสะสมอยู่เป็นอันมาก ก็เกิดความโลภขึ้น จึงรวมกันกับสหาย สังหารนางผู้นี้เสีย เพื่อชิงทรัพย์ ก่อนที่นางคณิกาผู้นั้นจะตาย ได้กล่าวอย่างอาฆาตแค้นเป็นการผูกเวรว่า เรานี้อุตส่าห์ให้ความสุขแก่พวกท่าน แต่พวกท่านยังมาฆ่าชิงทรัพย์เรา จากนี้เราจะจองเวรพวกท่าน หากพบเมื่อไรเราจะฆ่าให้ตายเสีย หลังจากนั้นมาสหายอีกสี่คนของท่านพาหิยะก็ถูกนางหญิงคณิกาผู้นี้ที่กลับชาติมาเกิดเป็นนางยักษินีสังหารจนหมด เหลือท่านพาหิยะเป็นคนสุดท้าย ด้วยกรรมจัดสรรก็มาตรงกับชาติสุดท้ายของท่านพาหิยะพอดี ดังนั้นการปรินิพพานของท่านพาหิยะ จึงเป็นการปรินิพพาน เพราะต้องถูกแม่โคขวิดตาย โดยผ่านการดลใจการแฝงจากนางยักษินีผู้นี้ซึ่งก็คือนางหญิงคณิกาผู้นั้นนั่นเอง แต่กลายเป็นว่า นางนั้นได้ทำอนันตริยกรรมเพราะทำการฆ่าพระอรหันต์ โยมศิลป์ฟังมาถึงตรงนี้โยมได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง นอกจากได้รู้เรื่องของอินทรียปโรปริยติญาณที่มีในพระพุทธองค์แล้ว เรื่องของท่านพาหิยะทารุจริยะ ก็สอนในเรื่องของการเป็นผู้ไม่ประมาทครับ แล้วก็ยังชี้ให้เห็นถึงโทษของสังสารวัฏ หากยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ยังคงหนีไม่พ้นกรรมและยังมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งทำกรรมหนักอันเป็นอนันตริยกรรมได้ด้วย ฉะนั้นภพชาติของเรา สั้นลงเท่าไหร่ได้ก็ยิ่งดีครับพระอาจารย์ ดีมากโยมศิลป์ ดำริได้ถูกต้องแล้วอาตมาขออนุโมทนา โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ